สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้มาพบกับผมอีกแล้วครับมิวนะครับจากช่องมิตซูสายซิ่งนะครับครับสำหรับวันนี้นะครับเราจะพาทุกคนมาดูกับเจ้าไททันด้านหลังผมคันนี้นะครับ คันนี้จะเป็น Mitsubishi Triton Athlete นะครับผมราคาอยู่ที่ เก้าแสนแปดหมื่นห้าพัน บาทนะครับผมสีขาวบวกเพิ่ม หนึ่งหมื่น บาทนะฮะ มามาดูเลยครับสำหรับเจ้าคันนี้ที่เรามีการติดตั้งเพิ่มขึ้นไปก็ด้านหน้าเลยครับ โลโก้ไททันเป็นแบบโครเมียมนะครับตัดกับสีดำทำให้ดูแบบมีความโดดเด่นขึ้นมาและตัวครอบไฟหน้าครับ ก็ยังเป็นเซตเดิมที่เราแถมให้ลูกค้าเป็นประจำครับไฟหน้าดำด้าน และตัวครอบไฟตัดหมอกครับเป็นสีดำเงา อ่าในส่วนของจุดเด่นของเจ้าไททันตัว Athlete คันนี้นะครับด้านหน้าเขาจะเป็น สีดำมาให้ทั้งหมดแล้วนะครับซึ่งจะต่างกับเจ้าตัว พัดทั่วไปที่ไม่ใช่ตัว Athlete นะครับ อ่าจะเป็นสีดำมาให้จากโรงงานทั้งหมดแล้วก็มีโลโก้มิตซูบิชิตรงนี้ให้ด้วย สำหรับเจ้าตัว Athlete อ่าข้อแตกต่างอันดับที่หนึ่งนะครับสำหรับคันนี้ ต่อมาในส่วนของด้านข้างครับ คันนี้ก็ได้ทำการติดตั้งซุ้มล้อของ อาร์ บี เอส แท้นะครับเป็นดำด้านนะครับพร้อมหมุดหกนิ้วเข้าไปด้วย และก็เป็น ชุดล้อแม็ก ขอบสิบแปดนะครับตัวนี้จะเป็นแม็กลายดอกไม้นะครับเป็นยาง Monster เอ ที สาม ครับจะออกแนวออฟโรดนิดนึงอ่ะ ต่อมาในส่วนของด้านข้างก็เช่นเดิมครับเราติดคิ้วกันสาดให้ลูกค้าราวหลังคา เบ้ารองมือเปิดนะครับและเจ้า Athlete คันนี้ เห็นไหมครับกระจกมองข้างครับเป็นสีดำมาแล้ว หัวบันไดด้านล่างเป็นสีดำมาแล้วทั้งหมดนะครับจากโรงงานตัวนี้สวยครับ มือเปิดประตูก็เป็นสีดำมาแล้วนะครับแต่ว่าเราติดข้อเพิ่มให้กับลูกค้าไปเป็นสีดำด้าน จะได้กันรอยได้นะครับ ในส่วนของด้านหลังนะครับคันนี้ก็เหมือนเดิมล้อแม็กลายดอกไม้ซุ้มล้อ อาร์ บี เอส แท้หมุดหกนิ้วและ นี่ครับเสน่ห์ของเจ้า Triton Athlete ก็จะเป็นลายสติกเกอร์ลายโคลนมาให้จากโรงงานพร้อมกับ Triton Athlete ตรงนี้นะครับ และในส่วนของตัวนี้ครับเป็น roll bar สปอร์ตที่มาจากโรงงานมิตซูบิชิของแท้นะครับผมตัวนี้แข็งแรง สวยงามครับ และตัวนี้ก็จะเป็นตัวครอบไฟท้ายของเจ้ามิตซูไททันคันนี้นะครับเป็นสีดำด้านเช่นเดียวกันตัดกับเส้นสีแดงอ่า ต่อมาก็จะเป็นในส่วนของกันชนท้ายตัวนี้ก็เป็นสีดำมาจากโรงงานแล้วนะครับ เดิมๆจะเป็นสีบรอนซ์เนาะแต่ว่าอันนี้เป็นตัว Athlete ก็เป็นดำมาให้เลยและนี่ครับ เพจ เขียนว่า Athlete Athlete แท้ครับตัวนี้อ่า ต่อมารอบคันฝั่งนี้ก็จะมีเพิ่มขึ้นมาก็คือในส่วนของ ครอบฝาถังน้ำมันนะครับเป็นสีดำด้านให้กับลูกค้าเหมือนกัน roll bar เหมือนเดิมล้อแม็กลายเดิมทุกอย่างเหมือนเดิมหมด โอเคต่อไปครับมาดูภายในกันบ้าง สำหรับเจ้า Athlete คันนี้นะครับภายในที่แตกต่างกับเจ้าตัวไททันทั่วไปก็คือหนึ่งเลยครับเบาะนะฮะ เบาะจะเป็นสี two-tone ดำกับสีส้มนะครับตัดกัน ทำให้ดูแบบสปอร์ตมากขึ้นครับส่วนอย่างอื่นก็เหมือนเดิมครับเหมือนเหมือนกันเลยทุกอย่าง ภายในจะมีเบาะที่แตกต่างแค่นั้นครับ โอเค เป็นไงบ้างครับกับเจ้าสีดำคันนี้ตัว Triton Athlete คันนี้นะครับมีการตกแต่ง เขาเรียกว่าแทบจะเป็นการตกแต่งระดับมาตรฐานที่เราแถมให้กับลูกค้านะครับลูกค้าชอบสไตล์นี้แนวนี้มากๆสำหรับลูกค้าคนไหนนะครับที่อยากได้รถกระบะไว้ใช้งานเป็นสี่ประตูเป็นแคปเป็นตัวเตี้ยตัวสูงอะไรพวกนี้ก็สามารถติดต่อเข้ามาได้นะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไลน์และช่องทางการติดต่อไว้ให้ที่ด้านล่างของคลิป อันนี้ให้นะครับและก่อนจากกันวันนี้ครับผมขอฝากช่องมิตซูสายซิ่งเอาไว้ด้วยนะครับฝากกดไลค์กด Subscribe นะครับกดติดตามกดกระดิ่งให้กับผมด้วยและผมจะทำคลิปออกมารีวิวให้กับผู้ชมทุกท่านนะครับได้ดูกันอีกเรื่อยๆและทิ้งท้ายครับเดี๋ยวคลิปต่อไป รีวิวอันนี้จะเป็น Athlete สีดำนะครับคลิปหน้านะฮะจะเป็น Athlete สีขาวครับผม ดูการแต่งจะแตกต่างกันยังไงติดตามกันได้คลิปหน้าครับ ก่อนจากกันวันนี้ครับเดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปชมความสวยงามของเจ้า Mitsubishi Triton Athlete คันนี้แบบรอบๆคัน อีกรอบหนึ่งแบบไม่มีโฆษณาคั่นนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ